ไทย พี บี เอส ร่วมกับ มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เสนอ
บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย
ตอนเจ้าเหมียวอยากเป็นจิงโจ้น้ำ
บ้านนี้มีเราสองคนเจ้าเหมียวแสนซนเจ้ามังกรโตโตตัวใหญ่ บ้านน้อยชอบผจญภัย จะพบเจอสิ่งใดเราไม่เคยกลัว คิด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 บ้านนี้นักวิทย์ไม่ใช่ใครง่ายๆเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร จะให้เข้าใจ ก็ต้องลองทำดู เข้ามาสนุกกับบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันนะครับ
มาแข่งว่ายน้ำกันเถอะ
ได้เลยใครว่ายถึงจุดที่คุณมังกรอยู่ก่อนคนนั้นชนะ
เจ้าเหมียวเป็นกรรมการให้ทีนะ
ไม่ได้หรอก เหมียวไม่ว่าง
มังกรเป็นให้เอง พร้อมนะ เตรียมตัว ระวัง แก้วชนะ
คราวนี้ต่อให้ก่อนคราวหน้าทีแก่นบ้างละ
เอาเลยเจ้าเต่า ตามมาให้ทันก็แล้วกัน
รองเท้านินจาที่เหมียวประดิษฐ์ขึ้น จะทำให้ทุกคนตะลึง
คราวนี้มาแข่งกันว่าใครจะลอยตัวบนน้ำได้นานกว่า
อืม น่าสนุกดีนะ
งั้นเดี๋ยวส่งสัญญาณให้คุณมังกรเป็นกรรมการตัดสินก่อน เพื่อความยุติธรรมเป่ายิงฉุบกันว่าใครจะได้ลงก่อน
ลงก่อนลงหลังก็เหมือนกันแหละ
เอานะ เป่ายิงฉุบ
ผู้ชนะในครั้งนี้ก็คือ แก่น
เห็นไหมเต่าก็ชนะกระต่ายจนได้
เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งเกมต่างหาก
กระโดดลงมาเลยเจ้าเหมียว เดี๋ยวสอนให้
เรื่องอะไรเชอะเมียว เดี๋ยวเถอะเจ้ามังกร เหมียวจะลงไปจัดการเดี๋ยวนี้แหละ คอยดูนะ
แย่แล้ว เจ้าเหมียว
เล่นพิเรนอะไรน่ะเจ้าเหมียว
นั่นสิ เกือบจมน้ำแล้วนั่นเนี่ย
เหมียวอยากเดินบนน้ำได้อย่างจิงโจ้น้ำน่ะ
แล้วทำไมไม่ปรึกษากันก่อนฮะ
ก็เหมียวอยากให้ทุกคนตะลึงนะสิ
โถเอ้ย แก่นจะบอกให้นะ ว่าที่จิงโจ้น้ำเดินบนน้ำได้เนี่ย ก็เพราะมีแรงตึงผิวช่วยพยุงตัว และเขาก็ตัวเบาด้วย
เชอะแก่นว่าเหมียวตัวหนักเหรอ เหมียวเบากว่าเจ้ามังกรอ้วนตั้งเยอะ
ถึงจะอ้วนแต่มังกรก็แรงเยอะ และผิวก็เต่งตึง
ฮ่า ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคุณมังกร เจ้าเหมียว แก่นพูดถึงเรื่องแรงตึงผิวของน้ำนะคะ
แล้วมันคืออะไรล่ะ
อธิบายปากเปล่ามันยากนะ ถ้าคุณมังกรกับเจ้าเหมียวอยากรู้จริงๆ
ก็ต้อง
ต้อง
ลอง
ลองทำด
ลองทำ
ดู
ู
แล้วนักวิทยาศาสตร์น้อยของเราจะรู้จักจิงโจ้น้ำหรือเปล่า ต้องไปถามพวกเขากันแล้วล่ะค่ะ
น้องๆรู้หรือเปล่าว่าเจ้าจิงโจ้น้ำเนี่ยมีลักษณะยังไงคือตัวอะไรครับรู้ไหมครับ
มันมีหางแล้วก็มีกระเป๋าอยู่ตรงหน้าท้อง
อันนั้นคือจิงโจ้บกนะครับแต่ว่าจิงโจ้น้ำเนี่ยเป็นแมลงชนิดหนึ่งครับน้องๆเขามีขาสองคู่คู่หลังเขาเนี่ยจะเหยียดยาวมากๆเขาจะใช้ขาของเขาเนี่ยยืนบนผิวน้ำได้ด้วยครับน้องๆทำไมเจ้าจิงโจ้น้ำเนี่ยถึงยืนบนผิวน้ำได้ครับอยากรู้ไหมครับ
อยากรู้
ถ้าอยากรู้ต้อง
ลองทำดู
ตอนนี้พี่บอลมีบึงน้ำจำลองมาให้กับน้องๆด้วยนะครับสองบึงด้วยกันฮะแต่ว่าในห้องการทดลองของเราไม่มีจิงโจ้น้ำสิครับแต่พี่บอลมีนี่ฮะนี่คืออะไรครับน้องๆทำมาจากอะไรเอ่ยเนี่ยใครรู้บ้างเหล็กนี่หนักหรือเบาครับน้องๆ
ที่หนีบกระดาษ เหล็ก หนัก
พี่บอลมีอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือ
เข็มหมุด
เข็มหมุดเนี่ยปลายเป็นยังไงครับน้องๆหมุดที่มีปลายแหลมแบบนี้นะครับถ้าจิ้มลงไปในมือเราเป็นยังไงครับ
แหลม เจ็บ
น้องๆต้องระวังด้วยนะครับทีนี้น้องๆลองดูสิครับว่าหมุดของเราที่เราถืออยู่ตอนนี้นะครับหมุดของเราทำมาจากอะไรเอ่ย
เหล็ก
เหมือนกับคลิปหนีบกระดาษหรือเปล่าครับ
เหมือน
แล้วถ้าเราจะทำให้คลิปหนีบกระดาษของเราเนี่ยลอยอยู่บนผิวน้ำนะครับน้องๆคิดว่าทำได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะอะไร
หนัก
เพราะมันหนักใช่ไหมครับเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองทำทีละคนแล้วกันนะครับ ดูสิครับว่าลอยปะโอ้เป็นยังไงครับ
จม
จมใช่ไหมครับน้องพลีมลองดูครับ เป็นยังไงน้องพลีม
จม
น้องหนูดังครับ เป็นยังไงครับ
จม
สรุปว่าคลิปหนีบกระดาษของเราเนี่ย ลอยหรือจมครับ
จม
ที่จมเพราะอะไรครับ
หนัก
เพราะมันหนักทีนี้แล้วถ้าเป็นเข็มหมุดแบบนี้ล่ะครับน้องๆคิดว่าจะสามารถลอยได้หรือว่าจมเหมือนเจ้าคลิปหนีบกระดาษครับลอยเพราะอะไรครับ
ลอย เพราะว่าเบากว่าครับเพราะว่ามันเล็ก
เพราะ อ่าลองดูแล้วกันนะครับ
อ้าว ทำไมเข็มหมุดถึงไม่ลอยน้ำเหมือนที่น้องๆคิดล่ะคะเนี่ย และถ้าเราจะให้ทั้งเข็มหมุดและคลิปหนีบกระดาษลอยน้ำได้ เราจะทำยังไงกันดีล่ะคะ
ก็ใส่ไปหมดจานเลยสิ
ถ้าใส่ไปทีละอันล่ะครับคิดว่าจะทำยังไงให้ลอยได้
กระดาษรอง
ทำยังไงฮะกระดาษรอง
ก็เอาวางไว้ข้างล่างแล้วก็จุ่ม
เพราะฉะนั้นพี่วันก็เลยมีกระดาษมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีของน้องหนูดังเนี่ยจะทำให้คลิปหนีบกระดาษเนี่ยลอยบนผิวน้ำได้หรือเปล่า ลองดึงกระดาษมาสิครับเป็นไงครับ
จม
ยังจมอยู่ใช่ไหมครับ
แต่ว่ากระดาษไม่จม
ให้เพื่อนๆได้ลองใช้กระดาษช่วยดูบ้างค่ะ จะจมหรือลอยมาลุ้นกันค่ะ
นี่ทำไมถึงลอยครับ
น้ำมันอยู่นิ่งแล้วก็อากาศก็ดันน้ำ
ตอนนี้พี่ปอลองจะให้น้องนานาเนี่ยได้ใช้ เข็มหมุดบ้างน้องนานาคิดว่าจะจมไหมครับ
ไม่จม
ไม่จมลองทำดูนะครับ โอ้เป็นยังไงครับ
โอ้
แล้วถ้าเราเอามือเปล่าๆเนี่ยวางลงไปล่ะครับคิดว่าทำได้ไหมครับ
ได้
อ่างั้นปาร์ตี้ลองทำดูว่าถ้ากระมือเปล่าๆลองทำดูครับว่าจะลอยหรือเปล่า
ลอยบนเนี่ย
เป็นไงครับ อ่าซีต้าลองทำครับค่อยๆค่อยๆอ๋อ
จม
ซีต้าทำสำเร็จแล้วซีต้าครับซีต้าทำยังไงครับใช้วิธีไหนในการที่ทำให้หมุดของเราเนี่ยอยู่บนผิวน้ำได้ครับ
ค่อย
ทำช้าๆค่อยๆใช่ไหมครับตอนนี้นะครับพี่บอลจะให้น้องๆเนี่ยได้สังเกตที่ผิวน้ำครับว่าทำไมคลิปหนีบกระดาษและหมุดของเราเนี่ยสามารถลอยบนผิวน้ำได้พี่บอลก็เลยมีอุปกรณ์ช่วยเหลือนั่นก็คือ
แว่นขยะ
แต่ละฝั่งช่วยดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผิวน้ำของเราเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงบ้างครับน้ำบริเวณรอบๆหมุดและคลิปของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
มันใหญ่ ไม่เรียบ นูนขึ้น
ตรงไหนนูนขึ้นครับ
หาใหญ่เลย ข้างใน
เอาละครับเดี๋ยวเรามาแข่งขันกันดีกว่าครับว่าใครเนี่ยจะสามารถทำให้หมุดของเราเนี่ยลอยอยู่บนผิวน้ำได้เยอะกว่ากันหนึ่ง สอง สามเริ่มครับ
พอน้องๆรู้เทคนิคแล้วก็ช่วยกันลงมือกันใหญ่เลย สองทีมจะมีเข็มหมุดคนละสิบตัว ตอนนี้เวลาใกล้จะหมดแล้ว มาลุ้นกันค่ะว่าทีมไหนจะทำคะแนนได้มากที่สุด
ฝ่ายหญิงก่อนดีกว่านะครับนับครับพี่บอลนับนะ หนึ่ง สองชิ้นนะคะฝ่ายชาย หนึ่งชิ้น สองชิ้นสามชิ้นเอาล่ะฝ่ายชายเป็นฝ่ายชนะตบมือให้หน่อย งั้นพี่บอลถามถึงเทคนิคหน่อยดีกว่าครับว่าทำไม เราถึงทำให้หมุดของเราเนี่ยลอยอยู่บนผิวน้ำได้ถึงสามอันครับ
วางช้าๆวางช้าๆ
ตามปกติแล้วลวดเสียบกระดาษและหมุดจะจมน้ำเพราะมีน้ำหนักมากกว่าน้ำครับแต่เมื่อระวางสิ่งของทั้งสองอย่างอย่างระมัดระวังโดยค่อยๆวางขนานกับผิวน้ำแรงตึงผิวของน้ำจะช่วยพยุงไว้ทำให้ลวดเสียบกระดาษหรือหมุดลอยน้ำได้ครับถ้าน้องๆมองผ่านแว่นขยายจะสามารถสังเกตเห็นแรงตึงผิวของน้ำบริเวณรอยเว้าที่หมุดหรือลวดเสียบกระดาษลอยอยู่ครับเพราะน้ำมีแรงตึงผิวที่มีลักษณะเหมือนผิวหนังที่มีความยืดหยุ่นนั่นเองครับทำให้สัตว์บางชนิดเช่นจิงโจ้น้ำสามารถเคลื่อนไปมาบนผิวน้ำได้โดยไม่จมน้ำครับถ้าน้องๆได้ทดลองทำเองที่บ้านหรือโรงเรียนอย่าลืมส่งภาพหรือคลิปวิดีโอมาอวดกันตามที่อยู่นี้นะครับรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยมีรางวัลพิเศษมอบให้ด้วยล่ะครับเราจะกลับมาทดลองสนุกๆกันในบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยหลังนี้กันใหม่ในครั้งต่อไปน้องๆถ้าอยากรู้ต้อง
ลองทำดู
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบา
ดีครับ
ย